สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีรีเซ็ตอุปกรณ์ Android TV Mi TV Stick นะครับในรุ่นนี้ ในกรณีที่เราใช้งานไปแล้วมัน Error นะครับหรือว่ามันหน่วงนู่นนั่นนี่เราอยากจะรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับเพื่อให้การใช้งานนั้นเสถียรมากขึ้น ขั้นตอนไม่ยากนะครับให้เราไปที่ นะครับเปิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วไปที่ตรงนี้ ให้ดูนะครับ เลื่อนไปที่คำว่าตั้งค่าเนี่ยฝั่งนี้ นะครับมันจะมีมุมขวาบนรูปเฟือง นะครับเราก็เลื่อนรีโมทเข้าไปเลย ขึ้นไป จากนั้นกดตกลงเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วมาที่คำว่าค่า กำหนดอุปกรณ์ นะครับตัวนี้ค่ากำหนดอุปกรณ์เลื่อนลงมา แล้วเลือกเข้าไปกดตกลง นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา ที่คำว่า Reset นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ จะได้คืนค่าโรงงานแล้วก็ทำการติดตั้งโน่นนี่ใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะดึงจาก Google ผ่านบัญชี Google ก็ได้นะครับเลือกคำว่า Reset ไปเลย มันจะขึ้นคำว่า Reset การดำเนินจะลบข้อมูลทั้งหมดนะครับข้อมูลภายในอุปกรณ์ได้แก่บัญชี Google การตั้งค่าและแอปที่ดาวน์โหลดเราก็ลบได้เลย กด Reset เลือกมาที่ Reset นะครับ แล้วก็ลบทุกอย่าง ก็รอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นคำว่ากำลังลบนะครับก็รอ ช่วงนี้ก็รอไปก่อนนะครับ มาแล้วรอแป๊บนึง มาแล้วนะครับ โอเคก็จะมีการแนะนำพื้นฐานเบื้องต้นนะครับในการใช้งาน ตอนที่เราก่อนหน้านี้นะครับจากคลิปก่อนในการใช้งานในการติดตั้ง นะครับในการ setup ต่างๆของ Android TV Mi Stick ตัวนี้นะครับโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ